วันนี้ออกเดินตลาดที่ อำเภอบึงบูรนะครับ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ แล้วก็ พบเยี่ยมลูกค้า นะครับ โดยทีมงาน เพชรตองคิงเพชรตองคิงนะครับ
ต้อง
เพชรตองคิง อันนี้เรากำลังเดินทาง ริมเขื่อนราศีสไลนะครับ เดี๋ยวผมถ่าย บรรยากาศ น้ำท่วมให้ดูนะครับเขื่อนราศีสไลแต่น้ำเริ่มลดลงเยอะตอนนี้ น้ำเริ่มลดลงเยอะ อันนี้ ทางเข้าเขื่อนนะครับ ท่วม น้ำ ลดลงประมาณ1 เมตรครับยังเยอะหนึ่งเยอะเยอะ แต่ปีนี้หน้าปลาน่าจะเยอะ เพราะดูลักษณะของน้ำก็แช่อยู่นาน พวกทำปลาร้านี่รับรองปีนี้ ถูกแจ็คพอตแน่ครับ <laughs> ปลาร้าแต่ละแม่เนาะแม่นั่นแม่นี่นะโอ้ปลาเยอะปีนี้ไม่ต้องแย่งกันซื้อครับมีทุกที่เพราะว่าน้ำมีทุกที่ ตั้งแต่แม่น้ำชีแม่น้ำมูลนี่ไม่ต้องแย่งกันซื้อครับ
เป็นอำเภอที่แปลกมาก
ครับ
ดำนาเอาปลา ปลูกข้าวเอาปลา
โอ้โหน้ำยังเยอะอยู่นะครับดูลักษณะน้ำอันนี้คือแก้มลิงนะครับ
ปลูกข้าวเอาปลา
ยังเยอะอยู่แก้มลิงเขา ดูลักษณะน้ำลดลงมาประมาณ1 เมตรครับดู ระดับน้ำอยู่ฝั่งนู้น
อำเภออื่นจังหวัดอื่นปลูกข้าวเอาเมล็ดข้าวแต่ราศีสไลด์ปลูกข้าวเอาปลา
ปลูกข้าวได้ปลาครับปลาสร้อย
เอาได้ปลา เป็นอำเภอที่แปลก
ก็ต้องสู้กันไปครับในเมื่อ เราคุมธรรมชาติไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้
ปกติทำนาต้องได้ข้าวแต่ราศีสไลด์ทำนาได้ปลา
อันนี้เขามาหาปลาแต่เช้าเลย อันนี้แก้มลิงนะครับจะมี2สะพานก่อนจะถึงเขื่อน ระดับน้ำอยู่นู่นแล้วครับ โอ้ลงประมาณเมตรครึ่ง
ฤดูทำนาไม่มีน้ำ มีแต่แดด ฤดูเกี่ยวข้าวมีน้ำเต็ม
น่าสงสารนะครับเพราะว่าเกษตรกรปีนี้ข้าวก็ถูกนะครับดันน้ำมาท่วมนาอีก บางคนวัน กะว่าจะได้ทำทุนสักหน่อยก็ต้องมานั่ง นี่คือเกษตรกรครับ ต้องอยู่เขาให้ได้
มันก็เกี่ยวโยงกับ รัฐบาลเหมือนกันต้องมีที่กั้นน้ำหรือเขื่อนกักน้ำทั้งแถวภาคเหนืออีกเลย น้ำจะไม่ไหลลงมา
โอ้เยอะเลยท่วม
อีสานใต้เยอะ
ก่อนถึงเขื่อนมันจะมีเขาเรียกว่าแก้มลิงล้นประมาณ3สะพานนะครับ อันนี้เราจะถึงท้องทุ่งของ เนื้อเขื่อนแล้วนะครับ มันจะเป็นอ่าง โอ้ยังเยอะอยู่เลย ครับเยอะอยู่เลยนะครับ แต่ก็ลดลงเยอะ
เป็นอำเภอที่แปลกอีกฤดูทำนาหาน้ำฤดูเกี่ยวข้าวหาปลา
ครับ เวิ้งใหญ่เลยครับ โอ้ย โอ้โห ไปเดี๋ยวก็ถึงสันเขื่อนละค่อยไป ไล่นี่เราได้ชั่วโมงนะ ไว้ไปเรื่อยๆ สะสม คนก็ดูแล้วนี่พี่
อืม
ดูออสเตรเลียก็มีอินเดียมันก็ยังแท็กเข้ามานะ
เราก็หาตัดสิ่งสวยๆให้คนดูว่าเราเป็นคนวิ่งเราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีเราก็ได้ให้คนดูสิ่งที่ดีเราก็ให้คนดู เป็นผลงานของคน
เคยมาปะเขื่อนตัวนี้
ไม่เคย
เคยมาปะ
ได้ยินแต่ชื่อ และเสียง
นี่แหละครับเข้าบรรยากาศเขื่อนแล้วนะครับ ออกซ้ายรถ เขื่อนนี้ก็ห้ามรถ10 ล้อวิ่งนะว่าอ๋อนี่รถ6 ล้อวิ่งได้อยู่ <coughs> ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ที่ทำการของเขื่อนนะครับ เปิดจอลงไหนนี่ ถ่ายระดับน้ำเนี่ยเขาไปหาปลาอยู่นี่ ไปตรงนี้ลงนี้ ราศีสไลด์ครับ นั่นน่าจะเป็น แหซิ่งนะ แหซิ่ง ลูกตะกัวครับแหซิ่งโอ้ได้ปลาเยอะเหมือนกันนะแหซิ่ง ไปเลยครับโอ้ ดูครับระดับน้ำครับเขื่อน ชาวบ้านก็มาหาปลากันนะครับอาชีพของเขาอยู่อาชีพหนึ่ง โอ้โหน้ำ ทำอะไรของเขาเนี่ยอ๋อประตูซ่อมประตูระบายน้ำ แหซิ่งนี่จะเป็นแหฝรั่งนะใครทำครับ ส่วนมากจะเป็นปลาสร้อย อันนี้เป็นตลาดปลานะครับตลาดปลา เราข้ามมาแล้วครับข้าม ต่อไปก็จะเป็นบ้านห้วย บ้านห้วยอำเภอ ตำบลบัวหุ่งอำเภอราศีสไลยครับต่อเขตกับบึงบูร ครับ6 นาทีแล้วตอนนี้ สัก15 นาที ถ่ายบรรยากาศ ตรงนี้ที่ว่าที่ท่วมมันขึ้นเยอะๆเนี่ยมันเลยอีกคืบหนึ่งมันจะล้นถนนนะ
อืม
เขาจะเอาแม็กเอาไอ้กระสอบทรายมากันไว้นะอย่ามันหล่นปุ๊บมันจะเข้าหน้าเขาดิ
อืม
ข้างหน้านี่แหละโอ้ช่วงมันขึ้นหนักๆนะ ที่ผมมาอาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ที่มาเยี่ยมอาจารย์ไอ้ เดี๋ยวนี้ ระวังนะระวังนะ ไปด้วย โอ้ลงเยอะเหมือนกันนะ วันนี้ ขวา ห้ามจับปลาอะไรมา โอ้ไหลเข้าท่วมหมดแล้วเว้ย หวย ข้างของเงี้ยเนี่ยขวานี่ขวานี่ ขวานี่ขวานี่ ทีนี้ เนี่ยโอ้ลงเยอะเหมือนกันนะ ขวา ไปทางนี้มันจะออกไปอีกเส้นหนึ่ง อันนี้ริมเขาเรียกว่า เขาเรียก เป็นคูกันน้ำท่วมนะครับเขาเรียกว่าคันกันน้ำท่วมของเขื่อนราศีสไลยนะครับ เขาจะกั้นระหว่างแม่น้ำมูลไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วม นาข้าว แต่เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่น้ำขึ้นมาถึงระดับนี่นะครับ ดูไอ้ผักตบชวานะลอยขึ้นมาตรงนี้แล้วครับเกือบข้ามได้แล้วอาทิตย์ก่อนนะ <laughs> เกือบข้ามนะ นี่ตรงนี้มันจะขาดตรงนี้นี่ ดูความที่ว่ามันน้ำจะล้นฝั่งเข้ามาผักตบมันขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ขึ้นมาลอยรอที่มันจะข้าม ชวา หาอยู่หากินไปแล้วครับชาวอำเภอราศีสไลย ปลูกข้าวได้ปลา
ทำนาได้น้ำ
เป็นโครงการที่มีปัญหามากที่สุดในจำนวนเขื่อนทุกที่นะครับเขื่อนราศีสไลยตั้งแต่ปี 36 สมัยพลเอกชาติชายเป็นนายกครับ ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่รามคำแหงอยู่เลยปีนั้นมาเดินขบวนของเขาก็ให้วันละ <laughs> 50 บาท <laughs> จ้างไปเดินขบวนอยู่ที่ กรุงเทพ เราไม่รู้หรอกเราก็รู้ราศีสไลยเราก็ไปเขาให้คนละ50 บาทข้าว1 กล่องเราก็ไปกับเขา ปรากฏว่าคนที่เขาได้ตังค์เยอะกว่าเรานั่น รัฐมนตรีท่านหนึ่งของอีสานนั้น อดิศร <laughs> สอนหัวหน้าทีม พลเอกชาติชายปีนั้น
ซ้ายขวา บ้านห้วย
มีเรือแข่งเรือบ้านห้วยนะครับ ข้าวตาข้าว
สมชื่อ บ้านห้วยจริงๆ
อันนี้เราถึงบ้านห้วยนะครับตำบลบัวหง ได้10 นาทีอยู่แล้ว หลุมระวังหลุม โอ้ย มาดูหนึ่งคนแล้วนะครับ บรรยากาศเขื่อนราศีสไลด์ผ่านมาเมื่อกี้ดูย้อนหลังได้นะครับท่านที่เข้ามาดูมาชม ไม่มีอะไรมากครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะตอนเช้าๆเพราะว่าพวกผมทำงานทุกวันครับตื่นเช้ามาก็ทำงาน ซ้ายหรือขวาเนาะทีนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหน้าวัดขวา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 มือ ทางนี้ แน่นอนวะใช่ใช่ ไปตามวัดนี่แหละหน้าวัด เราจะเข้าอำเภอบึงบูร
อ๋อ
ไปตามทางเขาเลยครับนั่นแหละฝั่งนู้นละ ยังตากข้าวกันริมถนนเหมือนเดิมครับ มาในเช้าก็จับจองที่ <laughs> ลานข้าวตากแต่เช้าเลย วิถีของ ต่างจังหวัดเขาลักษณะอย่างนี้ครับเพราะว่าไม่รู้จะไปตากที่ไหนก็เอาถนนเนี่ยเป็นหลัก ความร้อนของถนนทำให้ข้าวมันแห้งไวนะครับ โอ้วันนี้ปักธงมาเร็ว ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ใน ไลฟ์สด จากทีมงานเพชรตองคิงนะครับเพชรตองคิง เพชรตองคิงนะครับ ออกมาพบเยี่ยมลูกค้า
บริการถึงบ้านวิชาการถึงสวน
ครับ บริการถึงบ้านวิชาการถึงสวนเลยนะครับวันนี้เราจะไปดูสวนโกโก้สวนไม้พยุงของ คุณพ่อสมยศนะครับ สถานีวิทยุ 101.5 บ้านโนนลานนะครับไปดูอีกรอบหนึ่ง ครับผมเคยลง YouTube ไปรอบหนึ่งแล้ว ปลูกโกโก้มา ได้ผลผลิตแล้วตอนนี้ครับ วัดจอมพระ โอ้ยตากเขาอะ12 นาทีแล้ว15 20มาอะไรพ่อมาเอ้ารถ ไปเรื่อยๆครับมีผ่าน
องค์กร ถึงบ้านวิชาการถึงสวน
บ้านนี้เลี้ยง
หัวใจคือประชาชน
งัวลาย
นี่นะ
เลี้ยงงัวลาย วัว เดี๋ยวนี้ โอ้ตากข้าว
น่าสงสารเนาะ
ตากตรงไหนเขาเกี่ยวข้าว ข้าวจมน้ำก็ต้องตากเมื่อตากบนถนนนะ
เสียค่าใช้จ่าย คนสบายก็สบายคนลำบากก็ลำบาก รัฐมองไม่ทั่วถึง
บึงบูรอีก2 กิโล เราจะเข้าเขตบึงบูรแล้วนะครับตรงไปเลยครับ
อุ้มชูแต่ธุรกิจใหญ่ๆชาวบ้านไม่ค่อยมามองดูราคาข้าวก็ตกต่ำซ้ำต้องพลอย
เหลือเกียร์ละ8,400ข้าวความชื้นไม่เกิน 15% นะ 8,400 กิโลละ8 บาท 40 ตังค์ ข้าวความชื้นไม่เกิน 15% อยู่ได้ไงปุ๋ยราคา ลูกละ1,200ถึง
พัน
1,300
คนได้
ขายข้าว1 ตันซื้อปุ๋ยได้1 กระสอบ <laughs> โอ้ตายเรา ก็ได้ดีคือพ่อค้าคนกลางนะครับลงสี
ต่อไปคนไทยกินมาม่าให้หมดเลยมาม่าแพงกว่าข้าว
ก็ต้อง
ธุรกิจเจ้าสัวก็รวยๆกันขึ้น นี่ต้องเอาชาวนาเป็นนายกแล้วต่อไปจะได้พัฒนาเกษตรกร
เกี่ยวข่าวมาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศของอำเภอบึงบูรอำเภอบึงบูรเป็นอำเภอเล็กนะครับเล็กมากๆของจังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็นอำเภอ เล็กที่สุดครับมีสองตำบลนะตำบลนนลานกับตำบล ฟ้าห้วนอะไรที่ผมไม่แน่ใจเพราะแต่ก่อนผมเคย มาประจำเป็นพนักงานอยู่ที่นี่นะครับพนักงานไทยพาณิชย์ที่นี่สาขาบึงบูร เขาส่งมาให้อยู่ประมาณปีหนึ่ง ตอนนี้ปิดไปแล้วสาขานี้โดนสั่งปิดไปแล้ว เนื่องจากว่าการทำธุรกรรมของลูกค้าไม่ค่อยจะมี เขาให้หยุด ตัวนี้ก็ขายให้กับร้านค้าไปแล้ว สาขา <laughs> สมัยก่อนโอ้มาอยู่นี่เมื่อ20 ปีที่แล้วนะ เนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซ้าย ถ้าเลยฝั่งนู้นไปมันก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์
ห้วยทับทัน
ใช่ จังหวัดสุรินทร์ เออ16 นาทีแล้วมาได้20 นาทีเขาก็เอาชั่วโมงเขา คนเบิ่งปุ๊บ สะสมชั่วโมง <coughs> โอ้งานอำเภอนาที่ว่าการอำเภอนี่โรงพยาบาลบึงบูร คนที่ชอบเมืองเงียบๆมาอยู่สบายนะครับ แต่ว่าคนที่ชอบแบบมีอยู่ไม่ได้ มันเงียบมาก เป็นเมือง เดี๋ยวรู้จะไปไหนกันนะแต่ละวันนะต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย <laughs> อันนี้ศูนย์ราชการนะ โอ้ <laughs> หน้าที่ว่าการอำเภอวิธีตากข้าวแล้วนะครับ เออ หน้าที่ว่าการอำเภอครับ โอ้วันนี้วันอาทิตย์ด้วยตากได้นะวันนี้ สำนักงานเทศบาลแล้วก็ที่ว่าการอำเภออยู่ด้วยกัน ไปรัตนบุรี 26 กิโล ที่สถานีตำรวจครับ ด้านขวามือ พามาดูบรรยากาศเงียบ เป็นอำเภอที่เงียบมากๆ บึงบูรที่ว่าการอำเภอบึงบูร เดี๋ยวเราไปรออยู่ตรง ผุดกลางเมืองไปนะมันจะมีร้านนะครับไปนั่งทานอยู่ ชั่วโมงหนึ่งแกคงมาถึง 18แล้ว สำหรับตอนนี้ก็ขอ ปิดการไลฟ์สดไปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปในตัวของอำเภอบึงบูร ครับทำธุระนิดนึง ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูครับ ติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไลฟ์ให้สดอีกทีหนึ่ง อันนี้โรงเรียนมัธยมบึงบูรครับ ขอบคุณครับ นั่นได้20 นาทีพูดเห็นบ่ตั้งแต่ทางเขา ไปชั่วโมงไปอีกแล้ว20 นาที